สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเออีกแล้วนะคะ วันนี้เอก็จะพาเพื่อนๆทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวที่เขาบอกว่าอร่อยในอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนะคะ คือคลิปนี้เนี่ยเราจะทำขึ้นมาเพื่อเราจะตามหาร้านก๋วยเตี๋ยวที่แบบอร่อยอร่อยในในในแถวแถวบ้านนะนะคะ เพราะว่าเราอ่ะเป็นคนชอบกินเส้นใช่ไหมเราคิดว่าเพื่อนๆก็ต้องอยากจะกินแบบว่าเส้นเหมือนเราอะไรอย่างนี้ เราก็เลยอยากจะตามหาว่ามันมีร้านไหนที่เป็นร้านดังร้านเด่นของจังหวัดสระแก้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะ ไปกันเลยค่ะวันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราจะไปในวันนี้ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวป้าจุกนะคะพิกัดร้านเนี่ยก็คือจะมุ่งหน้าไปทางจังหวัดจันทบุรีนะคะ แล้วก็อยู่ติดกับโรงเรียนวิทยาลัยการอาชีพวังน้ำเย็น
อ่า
นี่ปั๊มบางจากแล้วก็ร้านจะเป็นต้นนี้นะคะเขาเรียกต้นอะไรอะ
ต้นตะขบ
ต้นตะขบ พอดีว่าเพื่อนพี่สาวอะค่ะเขาโพสต์เฟซเขารีวิวว่าเขามากินทุกวันเลย ถ้ามากินทุกวันมันก็ต้องอร่อยสิเนาะนี่นะคะก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวของป้าจุก เราตามรีวิวมานะเขาบอกว่าอร่อยจริงๆในร้านเนี่ยก็จะมีพวกข้าวเมนูข้าวด้วยนะคะ มีของชำด้วย แต่ว่าเราจะมากินก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าพี่คนที่เขารีวิวเดี๋ยวเขาบอกก๋วยเตี๋ยวเด็ด มีกากหมูด้วยนะ แบบนี้โอเคนั่นคือเจ้าของร้านนะคะชื่อว่าป้าจุกนะคะ เดี๋ยวเราไปสั่งกัน เตงเอาอะไร วันนี้เรามากับพี่สาวนะคะ พี่สาวก็จะเป็นสายเส้นเหมือนกัน นี่นี่นี่เด็กเส้น เส้นอะไร
เส้นเล็ก
เส้นเล็ก เอาเนื้อใช่ไหมครับ
อ่าเนื้อเปื่อย
ป้าจุกคะเอาก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็กเนื้อน้ำตกกับเล็กหมูน้ำตกนะคะ เอาพิเศษทุกอย่างค่ะ
เส้นเล็กหมูน้ำตกเส้นเล็ก
เนื้อน้ำตกค่ะ ไปนั่งรอ ได้ค่ะ มาแล้วชามนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ โอ้โห เนื้อชิ้นชิ้นแบบว่าใหญ่มากนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมู พี่สาวเราจะเป็นสายเนื้อ ส่วนเราจะเป็นสายหมู <laughs> โอเค เดี๋ยวลองปรุงแล้วก็มาชิมน้ำซุปกัน อ่ะตัวเองอืมมีซอสพริกให้ใส่ด้วยนะคะ มันจะเข้ากันไหม ไม่เคยกินเลย ชิมเนื้อ อร่อยนะ นัวดี รสชาติบ้านๆ แต่อร่อยคิดถึงตอนเป็นเด็กน้อย เมื่อประมาณ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วนะคะ รสชาติ ขอโทษ รสชาติประมาณเนี้ย เดี๋ยวยังไงเอ๋ขอกินก่อนนะคะ
เพิ่งเคยรู้ว่ากินก๋วยเตี๋ยวใส่ซอสพริกแล้วมันอร่อย
อร่อย อร่อยมาก
ไม่เคยกินเลยค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยใช่ไหม แต่เนื้อนี่คืออันซีนมาก เลิศเลอสแมนแตน กากหมูก็บิ๊กบึ้ม
เนื้อน่องลาย
เนื้อน่องลายชาติตัวเองนี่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 ขอซูม
เนื้อน่องลายตุ๋น
ยายจะชอบเป็นน่องลายอ่ะมาทำเนื้อเปื่อย
ใกล้ๆขอซูมมา
ใช่ อร่อยน่องลายอ่ะ
ยายไม่ชอบไอ้ที่แบบว่าเป็นสามชั้นแล้วมีมันเยอะๆอย่างนั้นยายก็ไม่ชอบ
อืม ไม่อร่อย
ไม่ชอบหั่นก็ลำบาก
อืม นี่นี่คุณป้าจุกค่ะ คุณป้าจุกเปิดร้านกี่ปีแล้ว
สี่สิบกว่าปีแล้วมั้งเว้ย
สี่สิบกว่าปีอร่อยมากเลย
ป้าเขิน
อ่ะป้าเขินป้าไปแล้ว ป้าจุกบอกว่า จันทร์ถึงศุกร์จะมีก๋วยเตี๋ยวขาย แต่ว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยคุณป้าจะขายเฉพาะข้าวนะคะ ก็จะมีพวกกะเพราหมูข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ย อิ่มแป้เลย ถ้าพิเศษชามเท่าไหร่คะป้า
ห้าสิบบาทยายสั่งที่หมู
โอ้โห ได้เยอะมาก ห้าสิบบาท อิ่มมาก ธรรมดานะคะ
สี่สิบบาท
ธรรมดาสี่สิบ พิเศษห้าสิบ แต่จะบอกว่าเกินคุ้มอ่ะ เกินคุ้มจริงๆ แต่ถ้าเป็นสาวกเนื้อนี่คือบอกเลยฟิน คุณป้าจุกนี่คือแบบว่าคัดสรรเนื้อน่องลายมาให้อะค่ะ แต่ว่าเอ๋ไม่กินเนื้อ วันนี้ก็เลยอดนะคะ ก็เลยกินเป็นหมูชิ้นหมูสับแทน แต่ก็อร่อยอร่อยอร่อยเหมือนกัน ต้องมาต้องมาชิมน้ำซุปนี่แบบว่าเข้มเข้มข้นมาก จริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปให้คะแนนกัน อิ่มแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็กลับแล้วนะคะ อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าจุกนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่า สิบ คะแนนวันนี้ให้กี่คะแนนดีคะ
ก็สิบนะ วัตถุดิบโอ รสชาติโออ่ะ ใช้เนื้อน่องลายอย่างดี
ก็คือ สิบ คะแนนให้เต็ม สิบ ใช่ไหม แต่ของเอเป็นหมูนะคะ ก็ สิบ คะแนนเอขอให้ เก้า จะบอกว่ารสชาติอร่อยมาก แต่ว่าป้าไม่ทำเนื้อเปื่อย เราก็เลยอีกหนึ่งคะแนนขอเก็บไว้ให้เนื้อเปื่อยละกัน เอขอเก็บไว้ให้หมูเปื่อยหมูตุ๋นละกัน
หมูตุ๋น
ถ้าป้ามีหมูตุ๋นเมื่อไหร่จะมาให้ป้าสิบเต็มนะคะ น้ำทรงน้ำซุปทุกอย่างคือเลิศมากนะคะ ใครที่ผ่านมาทางวิทยาลัยการอาชีพวังน้ำเย็นนะคะ แวะกินได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ก็ยังไงตามรีวิวเอมาได้เลยนะคะ ถ้าที่ไหนมีของดีของอร่อยนะคะ เราจะตามไปทุกร้านเลยที่อยู่ในอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วบ้านเรานะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย